เรามาถึงตั้งแต่กี่โมง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่สายใต้ใหม่แล้วนะคะ แล้วก็มานั่งรอเพื่อนอยู่
รอ
ตอนนี้เพื่อนกำลังเดินทางมานะคะ แล้วก็เตรียมเสบียงไว้เรียบร้อย กินข้าวนะคะ แล้วก็รอเพื่อนสักพักหนึ่งค่ะ กำลังมาแล้ว
A few moments later.
ทริปนี้นะคะเราจะไปกันที่กาญจนบุรีนะคะ เรามีสมาชิกนะคะทริปนี้ 12 คนค่ะ ดังนั้นเราก็เลยขึ้นเป็นมินิบัสนะคะ คนละ 100 บาทนะคะ ไปลงที่บขส.กาญจนบุรีกันค่ะ พอเราไปถึงที่บขส.นะคะ ก็จะมีรถจากที่พักมารับเรานะคะ เป็นรถตู้1คันแบบนี้ เราก็ขึ้นไปเลยค่ะ
มาละ เรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังพึ่งดวงแล้วก็บุญที่ทำมา ถ้าเราจะได้อยู่ห้องที่สวยนี่เห็นไหมริมน้ำอยู่เด้อ สวยอยู่นะแม่ สวยไหมคะอะโชว์วิวหน่อย
ที่พักที่เรามาพักนะคะ ชื่อว่าบ้านไม้ชายน้ำน้ำหมอเฒ่าค่ะ คนละ 999 บาทนะคะ รวมอาหารเช้า แล้วก็กิจกรรมแอดเวนเจอร์ต่างๆนะคะ เช่น ยิงธนู ขับรถ กิจกรรมแพเปียก ก็คือรวมอยู่ใน 999 บาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็รอให้พี่คนดูแลนะคะ เอากุญแจห้องมาให้ค่ะ เพราะว่าเราจะสุ่มห้องกันนะคะโดยที่จะ
ได้อยู่ ไปละ
ไม่ให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะคะ
มึงว่าเราจะได้หลังไหน
ก็ อันไหนที่สวยสุดอะต้องเป็นเขาเว้ย
แต้มบุญที่ทำมา
แต่มูลเขาแบบ
ไม่แต่เขาไม่มีเลขให้ไง มันเป็นแบบไม่ได้เขาจะรอขายให้เรา
เออ
อุ้ย
อุ๊ยอะไรนี่อะไรนะเนี่ย
อุ้ยอยากได้อันนี้อะ
อย่านานอย่านานบอกว่าอย่านาน
ทำไมอ่ะ
มันก็อีกด่ามัน
มันเป็นยังไง
อันนี้ไหนอันนี้ห้องไหน
แล้วแต่ว่าเขาได้อะไร ได้หลังยัง แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ห้องหน้าสนาม
อันไหน
ห้องสวยอ่ะ
ห้องข้างหลังนี่ใช่ไหม
ห้องที่ตัวอยากได้ ไป เก็บของ ได้ห้องแล้วนะจ๊ะ ได้ห้องที่พี่ป้อมอยากได้นะจ๊ะ เอาของมาเก็บก่อน มันก็น่ารักอยู่เด้อ แต่ก็ได้อยากได้ตรงน้ำนะ
เข้าไปดูมาแล้ว
สวยไหม ไหน ดวงดีจริงๆ ไป เข้าไปดู เปิดไฟ เปิดไฟ ใช่หน่อย นี่ เขาได้ห้องน่ารักน่ารักตรงนี้ ก็มีผ้าขนหนูให้ด้วย ห้องก็ไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ นี่นะคะ ห้องของเราก็จะเป็นแบบ มีของมีเก๊ะมีอะไรให้เหมือนปกติ มีตู้เย็น มินิ ห้องน้ำ แบบน่ารักน่ารัก ไม้แขวนมีให้2อันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีโทรทัศน์เนี่ยหมดแล้ว <laughs> ร้อน จะไป ดูห้องที่อยู่ริมน้ำก่อน เสียใจ ที่ไม่ได้อยู่ห้องริมน้ำ
อันนี้มันชื่อ อันนี้มันชื่อรีสอร์ทอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องนี้ก่อน นี่เขาเข้าหน่อย อยากได้ห้องนั้นนะ
No.
<laughs> วิวดีสุดๆ อึ๊บ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น ห้องที่อยู่ติดกับ วิวน้ำนะคะ อันนี้ดีมาก ว้าว ว้าวมาก ถ่ายรูปกับมีแอร์เหมือนกันหมดทุกห้อง แต่อันนี้ห้องนี้จะเป็นแบบกระจกประตูแบบบานเลื่อนแบบนี้ ว้าว นี่ เสียใจไม่ได้ห้องนี้อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็แค่นอนแป๊บเดียว มีคนอยู่บ้านหลังนี้ไหมคะ ขอรีวิวหน่อยค่ะ ห้องนี้เป็นอีกหลังหนึ่งนะ อันนี้ใหญ่อยู่ เป็นบ้านอันเดี่ยวที่อยู่ข้างนอกคนอื่นเลยนะ นี่นะคะ ผู้โชคดีที่ได้บ้านหลังนี้ จะดีไหม ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไปอย่างนี้แหละ
แล้วก็ใส่ชุดนี้ไปเหมือนกัน
ต้องได้500
เธอ น่ารังเกียจ
อะไรเนี่ยกูเพิ่งเข้าไปเอาน่ะ
ไปค่ะ เขามารับแล้วเขามารับแล้ว ให้เราไปเล่นรถ แต่ว่าเห็นแต่สองคนนี้แต่ไปหมด เขาส่งเรามาแล้ว มีกิจกรรมให้เราเล่นนะคะ อุ้ยใส่หมวกกันน็อก อุ้ย ต้องเก็บช็อตเมื่อกี้ไว้ไหมอ่ะ
เหมือนรถดีแท็กอะนะ เหมือนรถดีแท็กอะมึงก้มดูดิมึงก้มดูมันจะเป็นล็อกบาร์อยู่
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ไม่แล้วมัน เห็นไหม อันนี้แล้วเขาให้เรามาขับฟรีนะ แต่ว่าเขาจะสอนให้เราด้วย ใครที่ขับไม่เป็นนะคะ เขาก็จะสอนให้เราด้วย แต่
ไปเด้ไปเด้
เฮ้ย เอา เป็นไรอ่ะ ฝนตก
มีแต่ถอยกลับเนี่ยพ่อมึงเห็นทางหลัดไหม
นักข่าวภาคสนามมาแล้ว
มังบิกไม่ไป
แล้วเป็นอะไร ทำไมไม่ไป
รถเน่า
ทำไมไม่ไป
ทำไมไม่ไป
แล้วอีพลอยไปไหนอ่ะ แล้วอีพลอยไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว
อีพลอยวนไปถึงนู่นแล้วมั้ง โอ้ย ขี่มาอย่างดีอุ้ย
ใส่เกียร์ว่างเก๋งขึ้นไปดิ
ฝนตกแล้วล่าสุด
ต้องปิดวาล์วน้ำมันไว้เปล่าอ่ะลง
เอาคิดผมออกจากโตนะมันไม่โดน
เอ้ามึงอะไรนะ ฝนตกแล้วนะ รถก็เสียอีกอ่ะ แล้วพลอยหายไปเลยอ่ะ มาถึงอย่างปลอดภัย
จงไปขับมอไซค์
เดี๋ยวตำรวจจับตำรวจจับ
ขับมอไซค์ไหล
เปิดไฟเลี้ยวทำไม
เอาทุกครั้งที่เราเลี้ยว
มันมอดพากันสามคนมอดมาใต้สะพานอ่ะ ตีลังกาตลกตรงนั้น อันนี้หัวใจยายเกือบวาย ขับมามาได้แล้วนะ
เอามือไว้ข้างล่างครับ โอเคครับ
ดูผลงานหน่อยค่ะ
ถ้ายิงคนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่โดนโดนอยู่สามนัด
ดูผลงานหนะคะ ข้างหน้าค่ะ
นี่เลยครับ เข้าหัวใจเป็นนัดหนึ่งอ่ะตายแน่นอน
เข้าหัวสองนัดเข้าหัว
ไม่โดนละมั้ง เออยิงไม่เป็นอ่ะ ตรงไหน
แม็กหมดแล้ว
หมดแล้วน่ะ
เป้าสะอาดค่ะ
ไม่ถูกสัก
นี่ไงสองกระบอกนี่ไง
ยิงไม่โดนสักอันเลย
น้องพลอยยิงอ่ะ ยังยิง
ไม่ตายสักคน
มันไม่โดนเลยอ่ะ
มัน ทำไมยิงไม่โดนเป้าอ่ะ
โอ้โดนไหมเนี่ยพี่
มันไม่โดน มันไม่โดน
ดี
โชว์ หนูถ่ายไว้แล้วนะคะพี่เอ็มถ้าไม่โดนนะ
เอาเบอร์มากเลยแม่
ทำไม ว้าว โอ้
อะไรยังไม่ดูเลย
อยากดูภาพย้อนหลังไหมคะ โดนไหม
ไม่โดนนะ ไม่โดน แค่น่ะ
ร้อนมากนะคะ คือฝนตกด้วยแต่ว่าร้อนมากๆเลย
เดินไหมคะ
ไม่โดนเลย
เขาใช้สมาธิอยู่
ไม่พูด
เขาใช้สมาธิอยู่
เฮ้ยกล้องมันหลบตาว่ะ
100ยิงได้กี่อัน
20 นัด
แล้วเดินไหม
โดน
เดินผ้าไหม
โดนผ้าอยู่แต่ไม่โดนเป้า
อืม
เก็บผู้เรียนอันนี้นะ
ฝนตก
เซ็กซี่ได้ไหมได้หมด
เป็นไร
เราไม่ถ่ายชะนีแก๊งชะนีหรอตื้นก็เลยต้องเดินไป
อืม
นี่แหละพี่กับไพ่ทำไงไงได้ยินเสียงเพลงบนแพแล้ว
ขี่หลังดีกว่า
มึงขี่หลังดีกว่า ขอขี่หลังมั่ง
ขี่หลังมั่ง
ขอขี่หลังมั่ง
โอ้หาเรื่อง
<laughs> นี่เหรอแพรนี่เหรอ
ทำที่น่ะ
กฎเหล็กเมื่อกี้คืออะไรคะ
น้องพลอยมาใส่ก่อน
สนุกอะไรคะ
สนุกให้เต็มที่นะคะ แต่ยังกฎเหล็กของเราคือห้ามตายในพื้นที่นะคะ เดี๋ยวอีเพชรมึงมา พลอยลุกขึ้นดิพลอย
พร้อมยัง
ถ่ายแล้วเนี่ย ไปไหนครับ ขอเสียงหน่อย
ไม่แบบ
ตกแบบตกน้ำขี้สีค่ะรู้จักน้ำขี้สีไหมคะน้ำที่แบบว่าเป็นตมๆนะคะ แล้วก็แบบสีดำๆนิดนึงเข้มๆ
ต้องเห็นภาพด้วยตอนที่ยกขึ้นมา
ก็คือจับหัวจิกขึ้นมาเลยนะคะแบบสำลักแบบอักอักนะคะ
ไปค่ะ กันแล้ว ที่พักของเรา มันคือที่พักรวม
ไปตามน้องเข้าไปน้องเขารอ
โอเคค่ะ ขอซื้อแป๊บนึง5 บาท
ได้ครับได้เสีย
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก ถ้าเดินออกมา
หิว
ถ้าเดินออกมานะคะ ข้างหน้าจะมีลุงขายอยู่ชิ้นละ5 บาททั้งรถเลย แบบหวานมันเป็นยังไง แบบหวานมันยังไง
ผิวขาว
มันเป็นยังไง
ผมผิวขาวสั่งส้มตำเลยผมเลือดเธอหรือเปล่า สั่งส้มตำ
นั่งเลย
ส้มตำก็ได้
แซ่บมันเป็นยังไง
ผิวขาว
เขาพามาลอง
เป็นยังไง
ไม่ต้องกินจนอิ่มก็ได้นะ
รีบน้องพลอยไม่ต้องสั่งเยอะนะ เอาส้มตำหน่อยเน้นเออ
แบบแซ่บ
คนชัยภูมิ คนบ้านกันราคา
คนมันได้เนี่ย
เอาผมคนชัย
อุดรแล้ว
ผมคนชัย
ขยับกระติกเข้าไปมันนั่งดูปิดเลย
บอกไม่ได้แล้วเธอจะรังเกียจไหม
ยืนเอาไปเลยครับนั่งย่องๆก็ได้ดอก
เดี๋ยวกูไอ้พลอยหล่มเลย
หมดสภาพการต่อสู้ แยกย้าย
อ๋อเจ็บก่อนเลย
รอกินนะวันนี้มีของกินเยอะ
เอาเป็นพี่ก็เรียกเขา
น่าหายหมดละ ไป ห้องเราเป็นไง
สวยเวอร์
ตึง
ไฟ
นี่คือห้องเราของเรานะคะ
นี่แหละเดี๋ยวให้แม่ทำให้
เอาแบบนี้เลย แยกย้ายกันไปอาบน้ำเดี๋ยวกลับไปเจอกันใหม่ เราจะไปกินข้าว ลุงบริการดีมากค่ะที่นี่ เป็นกันเองสุดๆ <laughs> Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เช้าแล้ว ไปกินข้าวกันก่อนนะคะ หลังจากที่เมื่อคืน ปาร์ตี้หนักไปหน่อย แล้วก็เป็นภาพตัดไปแล้ว เราแวะมาเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพายเรือเล่นกันต่อ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดไม่ต้องอาบน้ำจะได้ลงเลย
ถ้าอันนี้อันที่อยู่ของตัด
อะไร
อันที่ของตัดกูมัน
ตูด
มีคนเอาชีวิตรอดอยู่บนเรือ 24 ชั่วโมง อยู่กลางน้ำนะครับ ตอนนี้2คน นี่เขาได้ออกจากฝั่งไปไกลมาก ดูแววแล้วน่าจะเข้าฝั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าลมแรงมากนะครับ อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับผม เรามารอดูกันว่าเขาจะเข้าฝั่งได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะเข้าฝั่งนะครับผม ไปแล้วครับ ไปไหนไม่รู้ครับ ตอนนี้ใกล้ถึงฝั่งแล้วนะครับ ลมก็แรงมากนะครับผม
3 รอบแล้วยังไม่เข้าฝั่ง เข้าฝั่ง10 รอบไม่ได้เข้าเลยเอ้ย เย้ หมดแล้วจำไม่ได้
เราเอาสบู่มาอาบน้ำตรงนี้ได้เหรอโอม ฮะ เออดีว่ะ ไปไหนอ่ะ เป็นไร
เดินเหนื่อยหน่อยเดินเหนื่อยหน่อย
ปลอดภัยเจอกันทริปต่อไป
พอแล้วไม่มีใครไปส่งมึงหรอก
อย่ามาด่ามา
เฮ้ย กูร้อน กูร้อน
ทำอะไร
ยังไงบอกด้วยนะ
เลี่ยง
บัตรบริการ
ผมครับเจ๊
มึงกินปูไหม
ชิมดูพลอยชิมเร็ว
เออมันถ้าเราสั่งเพี้ยนๆหน่อยมันจะเป็นสีชมพู
เลี้ยงใส่นมเนาะ โอ้ยอย่างนั้นคือจาง มันจางไป
โอ้ยโอเลี้ยงใส่นม
เย็นเย็นไงมันเย็น
ใส่ไป
ตายมันจะออกมาตาย
มันจะไต่ออกมานอกกระสอบเลย
เดินเต็มบ้านเนี่ย
ไม่สน
เป็นบ้านหมด
แขกเหรอหิวจริงแขกมึงแล้วล่ะถ้าเดินเต็มบ้านเลย
อะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
อะไรไม่รู้นะ
กลับแล้วไม่มีอะไร
ไม่มีเลยค่ะเสียเวลามาเฉย
มีอย่าพูดว่าไม่มี มันมีอยู่แต่ว่าเราคิดว่ามันจะมีเยอะกว่านี้ก็เลยรู้สึกว่า ผิดหวังนิดหน่อย
ทำให้น้ำมันออกมาเยอะ
เราจะมาถึงปิ่นเกล้าแล้ว ชื่อต่อไปนะคะ บางนา